ก็เลือกเอาว่าตัวไหนที่คุณขาดก็ไปอัพ แค่นี้เองคุณก็จะเลเวลทะลุ 200 แล้วฮะเอาละครับผมเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันในหลายๆหัวข้อแล้วกันนะครับผม เนื่องจากมีคอมเมนต์มีการมาสอบถามเบื้องต้นบางอย่างนะครับเรื่องของการสุ่มตัวหรือการอัพเลเวลตัวละครอะไรพวกนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นหัวข้อหัวข้อไปแล้วกันนะครับแล้วก็อาจจะมี trick เล็กๆน้อยๆที่ว่าอาจจะทำให้คนใหม่ๆเนี่ย เลเวลทะลุ 200 ได้ไวขึ้นนะครับเรียกว่าไวขึ้นแล้วกันนะครับผม เพราะว่าการที่เราจะอัพเลเวล 200 ได้เนี่ย มันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะครับ กับเกมนี้นะครับผมอย่างแรกนะครับมาดูเรื่องของตัวละครกันก่อนนะฮะ เรื่องการสุ่มตัว มีคำถามนะครับว่า ไอ้ตู้จำกัดเวลาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าคนที่เข้ามาสอบถามเนี่ยเขาบอกว่าเคยไปดูหลายๆช่องเขาก็จะมีเหมือนแบบ เก็บเพชรเอาไว้เปิดตู้แลตู้ limited หรืออะไรพวกนี้นะฮะอย่างแรกเลยนะครับผมเรื่องของตู้กาชาของเกมนี้มันจะมี2ตู้ด้วยกัน ตู้แรกเนี่ยก็จะเป็นตู้ธรรมดานะครับผมซึ่งเราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้ ไอการแก้ไขความปรารถนาเนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ยมันยังไม่มีตอนเริ่มนะฮะมันต้องสุ่มไปสักประมาณ4ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ40หรือ50โลนี่แหละตรงนี้จะปลดล็อกออกมาให้เราสามารถที่จะมาเลือกได้ว่า เราเนี่ยอยากจะได้ตัวละคร SSR ตัวไหน ซึ่งมันมีให้เลือกแค่3บริษัทนะครับจะมีแค่ Elysian Misilis และก็ Theta ส่วน Pilgrim ไม่สามารถเลือกได้ Pilgrim คุณต้องไปเสี่ยงดวงเอาอย่างเดียวเลย นะฮะอย่างเงี้ยคุณอยากได้ตัวไหนอย่างเช่นสมมุติว่าคุณได้ตัวละครครบ3ดาวแล้วสมมุติว่าคุณได้ตัวของกิโยตินครบ3ดาวและไม่อยากได้แล้วคุณเอาออกแล้วคุณก็ไปเลือกตัวอื่น อย่างเงี้ยตัวไหนที่คุณยังไม่มีแล้วคุณอยากได้เนี่ยคุณก็เลือกไว้มันก็จะมีโอกาสที่ตัวละคร SSR ตัวนั้นออกได้ง่ายกว่านะครับได้ง่ายกว่าไม่ได้เอามาไว้ในนี้นะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าตัวละครไหนที่เราอยากได้นะครับในแต่ละบริษัทเนี่ยก็มาเลือกเอาตรงนี้นะฮะเราก็จะได้ตัวละครที่เราอยากได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตู้ธรรมดานะครับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ตู้จำกัดเวลาเนี่ยมันจะเป็นตู้ของตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะฮะแล้วมันก็จะมีโอกาสได้ตัวละครในหน้าตู้ง่ายกว่า เพราะปกติเนี่ยมันจะเฉลี่ยอยู่อย่างพิวกริมเนี่ยมันจะอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ 0.5 โอกาสที่จะได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยของพิวกริมไม่ว่าจะเป็นตู้นี้หรือจะเป็นตู้ธรรมดาเนี่ยเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับมันจะเป็น 0.05 เหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัว SSR เนี่ย ถ้าเป็นตู้ธรรมดามันจะเป็น 0.2 นะฮะแต่ว่าถ้าอยู่ตู้นี้เนี่ยโอกาสที่จะได้ตัว SSR ของบริษัทอื่นๆเนี่ย มันจะอยู่ที่ 0.02 นะครับให้ดูนะอันนี้คือ 0.02 นะ ถ้าเป็นตู้ธรรมดา มันจะ 0.2 เห็นไหมครับเนี่ย ตามบริษัทต่างๆจะเป็น 0.2 แต่ว่าพิลกริมยังเหมือนเดิมนะฮะเปอร์เซ็นต์ก็คือ 0.05 เหมือนกัน มันก็แค่ว่าตัวละครที่เข้ามาใหม่ถ้าคุณเปิดอ่ะมันโอกาสจะออกมันจะออกได้ง่ายกว่า เพราะว่ามันมีโอกาส 2% นั่นเอง และ ตัวละคร บางตัวนะครับ อย่างตัวอีเล็กเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นตัวละครธรรมดาแค่ว่าเพิ่งมาใหม่เฉยๆ พอหมดอีเวนต์ จำกัดเวลาไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีเล็กเนี่ยก็จะกลับมาเข้ามาอยู่ในตู้ธรรมดานะครับ เพราะว่าอีเล็กก็เป็นตัวละครที่อยู่ในบริษัทตามปกติไม่ได้เป็นตัวละครอีเวนต์ นะฮะ และตัวละครอีเวนต์เป็นยังไง ตัวละครอีเวนต์นะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่เข้ามาแล้วจะไม่มีอยู่ในตู้ธรรมดานะครับ อย่างเช่นตัวนีออนตัวนี้ นีออน Blue Ocean นะครับผมอันนี้ก็จะไม่มีอยู่ในตู้ธรรมดา ต้องรอ rerun เท่านั้น ซึ่ง ไอการ rerun เนี่ย ผมเล่นมาโอเค ผมอาจจะไม่ได้เล่นตั้งแต่เกมเปิดอะแต่ก็ไม่นานนักจากเกมเปิดผมก็มาเล่นแล้วเนี่ย ก็ ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งมีการ rerun แค่ครั้งเดียว นะครับ และตัวที่เพิ่ง rerun ที่เพิ่งมีการ rerun ไปรู้สึกถ้าจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะเป็นช่วงครบรอบ1ปี หรือนะเอ๊ะ ก่อนครบรอบ1ปี หรือหลังครบรอบ1ปีเนี่ย ผมไม่แน่ใจ ผมจำไม่ได้ ก็คือตัวนี้แอนเนี่ยฮะ ตัวแอนเนี่ยเพิ่ง rerun ไป rerun พร้อมกับตัวของ เนี่ยแล้วก็ลูปีชุดหน้าหนาวชุดนี้นะครับผมอันนี้จะเป็น limited อันนี้คือรอ rerun อย่างเดียวนะฮะรอ rerun อันนี้มันไม่ใช่ costume นะครับ อันนี้มันเป็นตัวละครที่แต่งตัวเปลี่ยนวิธีการแต่งตัวเซน skill เปลี่ยนอาวุธไปเลย อันนี้จะ limited จะไม่มีอยู่ในตู้ธรรมดา ต้องรอ rerun อย่างเดียว แล้วก็อย่างที่บอกว่า 1 ปีเพิ่ง rerun ไปครั้งเดียวเองนะฮะ และนอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมตัวของแมรี่ นะฮะตัวของแมรี่เองเนี่ยก็ชุดเนี้ยตัวเนี้ยก็จะเป็น limited เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นหลายๆตัวหรือตัวละครอย่างเช่นตัวละครที่ co-op ซึ่งไม่รู้จะกลับมา co-op อีกไหมนะฮะอย่างเช่นตัวของ Power แล้วก็ 2B เป็นตัวละคร Abnormal ด้วยเป็นตัวละครที่ แยกออกมาเลยก็คือเป็นตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในบริษัทใดเป็นตัวละครที่ co-op มาอย่าง Power เนี่ยก็ co-op มาไม่มีในตู้ธรรมดา อันนี้ก็ limited ไปแล้วล่ะ ผมว่าคงไม่เข้ามาแล้วมั้ง อย่าง 2B เองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ 2B Power A2 เนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีการ rerun ตู้อีกไหมแล้วด้วยนะครับผมถ้าใครมีเนี่ยก็ถือว่า limited ไปซึ่งผมมีนะฮะ 2B Power A2 นะครับผมมีครบใน ID หลักนะฮะอันนี้ไม่ใช่ ID หลัก โอเค อันนี้คือ limited จริงๆ อันนี้เขาเรียกว่า limited จริงๆเลยนะครับผม อันนี้ก็ถ้าเป็นช่วงชุดว่ายน้ำอะไรพวกนี้ก็ลองมาดูอีกทีนึงแล้วกันว่าหน้าร้อน หรือช่วงสงกรานต์หรือช่วงหน้าไหนที่มันเป็นอาจจะมีอีเวนท์ที่เกี่ยวกับหน้าร้อนก็อาจจะมีการ rerun ตัว หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แค่พูดไว้ก่อน อันนี้ก็คือตัวละครที่เป็น limited ไม่มีการเข้าตู้ธรรมดานะครับ ก็จะประมาณนี้เกี่ยวกับการเปิดตู้นะครับ ทีนี้การเปิดตู้เนี่ยมันจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่ได้มาพร้อมกับการเปิดตู้ก็คือตั๋วการสะสมไมล์นั่นเอง ไอตั๋วการสะสมไมล์จะมี2อันด้วยกัน อันแรกก็คือตั๋วสีทอง นะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นตั๋วสีเงิน ไอตั๋ว2อย่างเนี้ยมันจะมีเอาไว้แลกตัวละครกับเศษตัวละครเพื่ออัพดาวให้กับตัวละครของเรานั่นเอง ถ้าเป็นตั๋วสีทองจะเป็นการแลกตัวละครเลย อย่างตอนนี้เนี่ยก็ตัวละครอิเล็กถ้าใครเปิดไม่ได้ แล้วมีตั๋วสีทอง200ใบและอยากได้เอามาเปิดตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นตั๋วสีเงินนะครับผม200ใบจะเอามาแลกกับเศษร่างสำรองอ่ะผมเขาเรียกว่าร่างสำรองผมไปเรียกว่าเศษเฉยเลย ก็มาแลกร่างสำรองเพื่อที่จะเอาไปอัพดาว ย้ำว่าร่างสำรองนะครับ ไม่ได้เป็นตัวละครเหมือนตัวเอาเหมือนที่เอาตั๋วทองไปแลกนะ ก็คือที่คุณแลกไปอ่ะเพื่อเอาไปอัพดาว ไม่ใช่เพื่อเอาตัวละครมาเล่นนะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะ <coughs> หลายๆคนเป็นคนใหม่ก็อาจจะเข้าใจผิดตรงนี้นะครับ ซึ่ง ไอตั๋วเงินตรงเนี้ย มันจะมีการ reset ของมันอยู่นะครับผม มันจะมีการ reset อยู่เรื่อยๆในทุกๆวันนะฮะ อันนี้อย่างเช่นเนี่ยจะ reset ในอีก 5 ชั่วโมง ไอตัวสีเงิน 9 ตัวละครเนี่ยจะมีการ rerun ทุกวัน จะมีการ reset ทุกวันนะครับผม เราก็สามารถที่จะรอตัวละครที่เราอยากจะเล่นได้ ก็เข้ามาดูในทุกๆวันครับว่าวันนี้มันมีการเอาสุ่มตัวละครที่เราอยากได้มาบ้างไหม เราก็จะได้เอามาแลกกันนะครับ พอคุยมาถึงตรงนี้เนี่ยผมอยากจะให้ trick ไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับการ Up Level ตัวละครนะฮะ เท้าความสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผม อันนี้เนี่ย ตอนที่เซิร์ฟเวอร์ NIKKE เปิดใหม่ๆนะฮะตัวละครทุกตัวที่ออกมาจากตู้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็น rare สีฟ้าจะเป็น SR สีม่วง หรือว่าจะเป็น SSR ตัวสีทองเนี่ยเลเวล ตอนที่ยังไม่ได้มีดาวเนี่ย เลเวลทุกตัวจะตันอยู่ที่เลเวล 80 เหมือนตัว rare นะปัจจุบันนี้เลยก็คือ ทุกตัวที่เพิ่งออกมาจากตู้เลเวลจะตันอยู่ที่ 80 ถ้าคุณต้องการที่จะอัพเลเวลให้มันสูงมากกว่านั้นเนี่ยคุณก็ต้องอัพดาวใช่ไหมครับอย่างเช่น เปิดได้ตัว SR มาเงี้ย มันก็จะได้ 2 ดาวใช่ไหมครับเลเวลก็จะไปสูงสุดที่ 160 นะตอนนั้นนะครับผมและพออัพ3ดาวเนี่ยมันถึงจะเลเวล200มันถึงจะอัพขึ้นไป200ได้เพราะงั้นเนี่ย ยุคที่เล่นกันใหม่ๆเนี่ยบางทีเนี่ยตัวละคร SSR สีทองเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะไม่แทบไม่ได้ใช้ก็มีเพราะว่าเปิดมามันแค่เลเวล80ไง แต่ว่าในขณะเดียวกันไอตัวลาพีเงี้ยมันอัพเต็มได้160อ่ะแล้วก็ status อ่ะมันก็ดันสูงกว่าตัว SSR ที่เลเวล80เพราะงั้นช่วงที่เราเริ่มเล่นกันแรกๆกันนะครับในยุคแรกๆอ่ะไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมนะแต่ตัวผมอ่ะ ก็จะใช้ตัว SR จะไม่ได้ใช้ตัวสีทองเพราะว่าตัวสีทองอ่ะมันเวลามันปลดดาวไม่ได้มันก็จะสูงสุดแค่80ไงเลเวลมันต่ำกว่าตัวของสีม่วง ที่มันออกมาซ้ำบ่อย และเลเวลมันก็จะสูงกว่าอะไรเงี้ยก่อนหน้านั้นอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเขาก็คงจะเล็งเห็นแล้วมั้งครับว่าไอ้ห่า เกมอุตส่าห์มีตัว SSR มาแต่แม่งไม่มีใครเล่นเลยเพราะว่ามันเอามาเล่นไม่ได้เพราะมันยังไม่ปลดล็อกจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อปลด2ดาวขึ้นไปแล้วเท่านั้นน่ะถึงจะเอามาเล่นได้เพราะว่ามันจะได้เลเวลเท่ากับตัว SR ถูกไหมหรืออย่างน้อยให้มันสัก120แบบปลดสักดาวหนึ่งก็ยังดีมันถึงจะแรงกว่าตัว SR แต่ทีนี้ยุคใหม่มานะครับเขาก็ปรับแล้วนะครับต่อให้ตัว SR เนี่ยต่อให้ไม่มีดาวเนี่ยเลเวลก็สูงสุดที่160นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาแล้วก็ ไม่ตันอ่ะอย่างพวกผมอย่างที่ผมเล่นแรกๆก็จะตันเดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะมีตัวมาให้ตัวกูแบบปลดล็อกเลเวล120ได้วะเนี้ยมันตันอยู่ในช่วงต้นๆนานบางทีก็เบื่อเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตอนเนี้ย กว่าจะมาตันก็คือ160แล้วเราก็ได้อยู่กับเกมนี้นานขึ้นหน่อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตันกันอยู่160เนี่ยนะครับผมเพราะว่า ตัวละครกว่าจะอัพเลเวล200ได้ก็คือคุณก็ต้องอัพให้ได้3ดาวแบบนี้นะฮะ ต้องมี3ดาวแบบนี้หรือก็คือคุณต้องมีร่างสำรองอย่างน้อยอีก3ตัวสำรองเพื่อที่ว่าจะได้อัพเลเวล200ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ย มันก็จะมาตันอยู่160อะกันอีกพักหนึ่งเหมือนกันนะครับ และมากกว่านั้นนะฮะตัวเกม NIKKE เองก็ไม่ได้ตันอยู่ที่200นะครับมันมีเลเวลที่มันทะลุ200ไปได้แต่ เงื่อนไขมันอยู่ที่ว่าคุณต้องมีตัวเลเวล205ตัวมันถึงจะสามารถอัพเลเวลทะลุเลเวล200ขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับสายฟรีอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับสายฟรีอ่ะ อาจจะติดอยู่160กันอ่ะนานโขอยู่เหมือนกัน ให้ดูว่าไอเนี้ย ID สำรอง ID ที่2ของผมอ่ะ ติดอยู่นานจนตอนนี้นะฮะผมผงแก่นแท้ผมซัดไปแสนกว่าแล้วนะฮะ เก็บแต่ผงแก่นแท้อย่างเดียวเลยรออัพเลเวล200เพราะว่าตัวผมอ่ะมันยังขาด200อีก3ตัวนะครับเนี่ย เหยียนก็ใกล้ๆแต่ก็ยังไม่ซ้ำเหยียนสักที ลิเตอร์ใกล้ๆขาดอีกดาวเดียวก็ยังไม่ซ้ำมาให้สักทีนะฮะ แต่ทีเนี้ยปัญหานี้มันจะหมดไปถ้า คนที่เป็นมือใหม่ ผมจะบอกให้ว่ามันมีทริคเล็กน้อยถ้าคุณเจอปัญหากับอย่าง ID ของผมแบบนี้นะครับก็คือมีตัว203ตัวละอีก2ตัวเนี่ยมันยังขาดแค่ตัวละดาวตัวละดาวเนี่ยทำยังไง มันถึงจะ ก้าวข้ามตรงนี้ไปได้อันนี้นะครับผมอย่างแรกเลยที่เป็นวิชาไอ้วิธีธรรมชาติก็คือก็เปิดจนกว่ามันจะเจอนะฮะก็เปิดจนกว่ามันจะได้อันนี้เราไปควบคุมมันไม่ได้นะฮะเราได้แค่ว่าเปิดมันไปเรื่อยจนกว่ามันจะซ้ำแต่ผมมีทริคอีกอันนึงนะครับผมที่ ถ้าคนที่เป็นมือใหม่พยายามเก็บตั๋วเงินไว้ครับผมอย่างแรกเลยคือพยายามเก็บตั๋วเงินไว้ไอ้ตั๋วเงินเนี่ยแหละครับผมตั๋วไม้สะสมสีเงินเนี่ย พยายามเก็บเอาไว้ครับ ถ้าคุณไม่รีบร้อนอยากจะแบบ up level ตัวละครจริงๆเก็บไว้ก่อน เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณเล่นไปเล่นไปเปิดไปเล่นไปเปิดไปแล้วก็ตัวละครมันมี203ตัวและมีตัวละคร2ดาว2ตัวอย่างผมแล้วแบบเนี้ย แล้วมันก็เปิดไม่ได้สักทีเนี่ย คุณก็เอาตั๋วไปแลกครับเอาตั๋วไปแลกเลยครับนี่ฮะเอาตั๋วมาแลกในนี่เลยครับผมเพราะว่าไอ้ร้านค้าสะสมไม้เนี่ย ไอ้ตั๋วสีเงินเนี่ยตัวละครมันจะคอยมันจะ reset อยู่ในทุกๆวันคุณก็มาดูครับว่าในวันนั้นอ่ะเนี้ยอย่างเงี้ย มีลิเตอร์อย่างเงี้ยมีตั๋ว200ใช่ไหม ถ้าตัวลิเตอร์คุณมี2ดาวจะขึ้น3ดาวก็แลกเลยนะฮะก็แลกเลยมันก็จะได้3ดาวมันก็จะได้4ตัวใช่ไหม3ดาว4ตัวแล้วแน่นอนว่าเมื่อแลกตั๋วไปแล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยผมเปิดตัวละคร ID ที่3ผมให้ดูเลย เมื่อกี้ ID ที่2ใช่ไหมครับที่ว่ามันได้ตั๋วมาแล้วมันแลกได้ถูกไหมฮะทีนี้มันแลกมันก็แลกเศษได้อันเดียวถูกไหมไอตัวละครที่5เราก็กว่าจะรอแลกมันก็นานใช่ไหมครับไม่ต้องกลัวผมมีตัวช่วยนี่ฮะกล่องร่างสำรองครับผมอันเนี้ยจะเป็นกล่องร่างสำรองที่จะให้มาจากกิจกรรม ที่ทุกคนต้องผ่านมันอยู่แล้วโดยปกติธรรมชาติ นั่นก็คือนี่ครับ Event Day by Day มันเป็นอีเวนต์ของมือใหม่ทุกคนที่ทุกคนต้องได้ และทุกคนจะผ่านแน่นอน ตามระยะเวลาแน่นอนเพราะว่าระยะเวลามันเป็น100วันเลยนะฮะ แล้วก็เราก็แค่ทำกิจกรรมซึ่งกิจกรรมมันเป็นกิจกรรมที่ เราผ่านด่านมันไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับว่ายังไงมันก็ผ่านพอผ่านครบ14วันคุณจะได้รางวัลมาหลายอย่างเลยนะครับมาเป็นกล่องนะฮะผมจำไม่ได้ว่าได้อะไรบ้างแต่หนึ่งในนั้นคืออันนี้ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าได้ ในนี้มีไม่ครบหรอกนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นตัวละครที่ เราน่าจะเจอกันบ่อยๆซ้ำกันบ่อยๆนะฮะมันจะมีทั้งหมดประมาณ40ตัวละครถ้าจำไม่ผิด นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10นับกันสดเลย11 12 13 13ก็39 39นะ40ตัวละคร นะฮะก็จะเป็น SSR 40 ตัวละครของ3บริษัทนะครับก็ Elysian Theta Missilis นั่นแหละ เนี้ยในเนี้ยมันก็จะมีเศษให้ คุณสามารถเลือกได้1ตัว เพราะฉะนั้น ถ้าคุณสุ่มไปสุ่มมาแล้วคุณได้3ตัวละครเลเวล203ตัวละครจากการสุ่มไปแล้ว แล้วก็จะมีตัวที่มันหลงหลงเหลือเหลืออยู่2ดาว2ตัวหรืออะไรประมาณเนี้ยตัวหนึ่งคุณก็เอาตั๋วสะสมใหม่ไปแลกมา อีกอันนึงคุณก็เอาอันเนี้ยเปิดก็เลือกเอาว่าตัวไหนที่คุณขาดก็ไปอัพ แค่นี้เองคุณก็จะเลเวลทะลุ200แล้วฮะ ไม่ยากเลยเห็นไหมครับผมแต่ว่า ก็ต้องใช้ความอดทนแหละนะครับเพราะว่ามันก็ใช้ระยะเวลานิดนึงนะกว่าไอเกมเนี้ยก็อย่างที่บอกว่า มันมีสิ่งที่เราควบคุมได้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ไอสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือไม่รู้ว่าแม่งจะสุ่มมาแล้วมันซ้ำตัวไหนบ้าง แต่ว่าที่เราควบคุมได้ก็คือเนี่ยตั๋วเราสามารถเก็บสะสมได้เนี่ยไอกล่องร่างสำรองเนี่ยเราก็สามารถที่จะอดทนเก็บมันไว้ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมได้นะครับ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแหละนะครับผมที่เอาไว้สำหรับใครที่ไม่อยากจะตันอยู่160นานๆนะฮะอย่างตัว ID 2ของผมอะ่ะ ก็ตันกันมานานแล้วก็รู้สึกแล้วว่าจะตันไปอีกนานด้วยเพราะว่ามันยังขาดอีกตั้ง2ตัวที่มันจะ เต็ม3ดาวนะฮะมันก็คงไม่ออกให้ได้ง่ายๆหรอกก็คงจะอยู่กันไปอีกยาวๆเลย อ่ะแล้วก็สุดท้ายนะฮะ เผื่อว่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามเหมือนกันนะครับว่า แล้วจะเก็บเพชรเอาไว้เปิดตัวละครแบบไหนดีเพราะว่ามันมีตู้จำกัดเวลาเนี่ยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปเข้าตู้ธรรมดาถูกไหมก็จะมีกลุ่มที่เขาจะเก็บ เพชรเอาไว้เนี่ยเอาไว้เปิดตู้ limited อย่างเดียวนะฮะก็อย่างเช่นตัวอย่าง 2B อย่าง A2 ตัวละคร Co-op ต่างๆหรือตัวละครอย่างกิจกรรมต่างๆอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นตัวละครแบบแค่ตัวละครมาใหม่อย่าง Elect หรือตัวละครในบริษัทที่มันมีอยู่แล้วมันที่มันไม่ได้เป็นอีเวนต์อะไรที่มันต้องไปเข้าตู้ธรรมดาเขาก็จะไม่เปิดกันพูดถึงอ่ะแบบเนี้ยก็ถือว่าโอเคแต่ว่า มันก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับผมอย่างตัวผมเองเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมชอบตัวไหนผมก็เปิดอ่ะผมก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่โอเคหลังๆมาเนี่ยตัวละครเริ่มเยอะแล้วนะฮะแล้วก็ตัวที่ผมชอบเนี่ยมันก็เยอะมากพอแล้ว หลังๆมาเนี่ยผมก็จะเริ่มเก็บเพชรเอาไปเปิดตู้limited อย่างเดียวแล้วล่ะนะฮะแต่โอเคก็สร้าง ID เล็กๆเล็กๆเล็กๆน้อยๆมาเพื่อที่แบบมันอาจจะต้องมาทำคอนเทนต์ทำรีวิวตัวละครอะไรพวกนี้ก็เลยอาจจะต้องเปิดทุกตู้นั่นแหละครับผมก็เลยอาจจะมีตัวเล็กๆเนี่ยก็จะเปิดทุกตู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่า ID หลักเนี่ยก็คงจะเก็บเพชรไว้เปิดตัว limited อย่างเดียวแล้วนะฮะมันก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสนะครับมันก็ไม่ได้ตายตัวอะไรขนาดนั้นเกมนี้เนี่ยมันก็เหมือน ให้เราเล่นอย่างมีความสุขอะครับก็คือตัวละครตัวไหนที่เราชอบรู้สึกว่าตัวละครตัวไหนที่มันอยู่ในทีมเราแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมัน happy อะไรพวกนี้ต่อให้ตัวละครนั้นมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นตัว beta meta ทิติกอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะผมแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าถ้ามันตัวละครมันอยู่ในทีมแล้วเราชอบอ่ะ ก็เปิดไปเถอะครับผมมันไม่ได้มีการแข่งขันสูงอะไรขนาดนั้นสำหรับเกม NIKKE นะฮะมันเป็นความชอบของ ไม่รู้นะตามความรู้สึกของผมเองเนี่ยเกม NIKKE อ่ะมันก็ ด้วยมันไม่ได้มีการ PVP เพื่อแย่งชิงอันดับอะไรกันขนาดนั้นนะครับ เราก็เสพให้มันมีความสุขสนุกสนานกันไปนะครับผมอันไหนที่มันไม่ลำบากเนี่ยก็ เอาเถอะก็เปิดตามสบายนะครับไม่ต้องไปวางแผนเยอะแยะอะไรกันขนาดนั้นก็ได้นะครับชอบก็เปิดไม่ชอบก็ไม่ต้องเปิดอะไรประมาณนี้นะฮะก็แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ต้นทุนของแต่ละคนนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวถ้าใครมีคำถามอะไรยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์มาสอบถามแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าบางทีผมก็นึกออกไม่หมดอะว่าแต่ละคนเจอปัญหาอะไรยังไงมาบ้างคลิปหลายๆคลิปเนี่ยผมก็ทำมาจากประสบการณ์ของผมเองนะครับแล้วก็คลิปนี้ที่ทำเนี่ยก็เพราะว่า มีคนมาถามแบบนี้เว้ยเราก็เคยประสบปัญหามาแบบนี้แต่ว่าบางทีมันลืมนะฮะก็เลยโอเค พอมีคนมากระตุ้นเนี่ยมันก็พอจำได้ก็เลยเอามาบอกเล่าในคลิปอะไรประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะมีความสุขกับการเล่นเกม NIKKE นะฮะขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็ฝากช่อง CA Story เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ